ส่วนคลิปที่2นี่ครับ ผมก็จะมาลองสกัดดู เมื่อกี้ตั้งค่าความละเอียดหรือตั้งค่าเมล็ดกาแฟตามที่ต้องการเรียบร้อย แล้วก็เซตปุ่มอะไรต่างๆนะครับ เมื่อเช้าสกัดปุ่มนี้เป็นปริมาณกาแฟ 60 ml นะครับ ก็จะมาลองดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะได้ไหมนี่นะครับ ที่ตั้งค่าไว้ 20 กรัม ความละเอียดน่าจะละเอียดนิดนึงนะครับ แต่ว่าเวลาแทมนะครับ อันนี้มันหนักอยู่แล้วก็จะแทมเบาๆเมื่อเช้าตั้งไว้ที่ 70 ml นะครับ ตั้งไว้ที่ 70 ml เผื่อครีมาด้วยนะครับ เวลาไม่ต่ำกว่า 30 น่าจะ 28 ถึง 30 ปุ่มนี้นะครับ ส่วนที่เสียงดังก็เกิดจากยังไม่ได้ขันน็อตแน่นสักเท่าไหร่
น่ากินจัง
อันนี้ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ก็ต้องลองดูความละเอียดได้ 62 คาดเคลื่อนก็แปลว่าต้องมาปรับความละเอียดให้มัน balance กับแรงดันเครื่องนะครับ ก็พอไปได้นะครับ อาจจะปรับเปลี่ยนปรับปรุงนิดนึงเรามาดูปัญหาเมื่อกี้น้ำไหลเร็วเกินไป จะอยู่ที่การตั้งค่าความละเอียด ตัวนี้น่าจะเป็น2เบอร์2กว่านะครับ ก็อาจจะทำให้ละเอียดกว่านี้นิดนึง เมื่อกี้น้ำไหลเร็ว สังเกตครีม่านะครับ ก็จะออกสีขาว เพราะว่าน้ำผ่านเร็วเกินไป ก็จะมาปรับมาตั้งให้มันละเอียดนิดนึงค่อยๆปรับทีละนิดนะครับ รุ่นนี้
ดูด้วย
โอเคนะครับ ยังไงก็ค่อยปรับแล้วก็เรียนรู้ไป บ๊ายบาย